สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกมลรัตน์ พานพระศรี วันนี้จะมาพาไปทำเขียนบทด้วย AI นะคะ แต่เรา AI อันนี้ก็สามารถค้นหารูปในสิ่งที่เราต้องการได้เลยโดย AI ค่ะ ก่อนอื่นเลยเราก็ต้องค้นหาว่า Google bard นะคะ พอเราค้นหาได้แล้วก็กดเข้าไปอันแรกเลย แต่คือว่าเราอะคือลงทะเบียนไว้แล้วไง แต่ถ้าสำหรับคนที่ยังไม่ลงทะเบียนก็ให้กดมุมด้านขวาของมือ อันนี้คือลงทะเบียนเรียบร้อยแล้ว พอลงเรียบร้อยแล้วใช่ไหม ก็มองไปที่ด้านล่างของสุดจอก็สามารถค้นหาได้เลยแค่นี้เอง ก่อนอื่นก็ค้นหา สมมติเราอยากได้แบบเขียนบทความรัก หรือเศร้าอะไรอย่างงี้ มันก็จะอันนี้ความรักก่อน เขียนบท โอเค มันก็จะขึ้นมาก็รอ ได้แล้ว ถึงเราจะยังไม่พอใจเราก็สามารถเขียนเพิ่มได้อีก แต่โอเค เราอยากได้แบบ เขียนบทเศร้าหรือยังไงก็แล้วแต่เราเลย ก็ค้นหาได้เรื่อยๆเลย มันก็จะต่อเรื่อยๆเรื่อยๆ อันนี้เขียนบทตลกนะคะ โอเค ถ้าเราเขียนบทแล้ว หรือเราไม่อยากเขียนบท เราก็สามารถค้นหาเป็นรูปได้ อย่างเช่น รูปแมว รูปท้องฟ้า ก็ได้เลย มาดูกัน รอผลประมวลนิดนึง โอเค มันก็ขึ้นมาแล้ว เราจะชอบแบบไหน อันไหนเราก็สามารถกดเข้าไปในรูปได้ หรือว่าเราไม่พอใจในสิ่งนี้ เราก็ค้นหาเป็นรูปภาพแมว หรือรูปภาพคนก็ได้ แล้วแต่อันนี้เป็นรูปภาพแมว เราประมวลนิดนึง โอเค มาแล้ว ถ้าเราชอบก็เลือกดู เลือกดู ก็กดเข้าไป ดูนี่ มันก็จะ อันเก่าที่เราค้นหาไว้ มันก็จะยังอยู่ มันไม่ได้หายไปไหน มันสามารถต่อมาเรื่อยๆเลย สมมติเราชอบแมวนะ กดเข้าไป ถ้าไม่แบบบันทึกรูปก็จะเป็นแบบการที่แบบ ข้อมูลของแมวต่างๆ ก็สามารถหาอ่านได้ หรือเราอยากจะบันทึกรูป ก็กดเข้าไปที่รูปเลย ก็เลื่อนลง สามารถเลือกขนาดได้จะเอา S M L แล้วก็กดดาวน์โหลดได้เลยค่ะ พอดาวน์โหลดเสร็จแล้ว มันก็จะเข้าไปอยู่ในแกลเลอรี่ของเราเลย ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ